ไปคือสิได้นี่ที่ลงน้ำเด้อ
โอ้ย่างไม่ทันเขาเลย
ที่มันเป็นวัง
ไป
ไปเบิ่งบอลข่อยว่าอันมันมี
คนบางบด
บังบดอันนั้น ตอนนั้นล่ะป้าน่ะไปหาหน่อไม้แล้วข่อยบ่เชื่อ แล้วข่อยไปเอง ไปแล้วให้ว่าเด็กน้อยให้เพียงชู้ อยากกินข้าวว่ะ เพิ่นถามเพียงเขาก็ว่าอยากกินข้าวหากบ่เห็นคน
เป็นหยังไปเบิ่งครั้งนี้
ไปเบิ่งอยากกินข้าวอีพ่อบ่เอาข้าวให้กินว่าเด็กน้อย แล้วว่าโอ๊ยบ่มีแนวกินบ่ว่าบ่มีคือถูบ่มุดเอาในถ้ำหันตัวเองว่าสินะ ก็อยากมุดอยู่ในหักอีพ่อให้ว่ะ
บัดไปเบิ่งแล้วบ่เห็นหยัง
บ่เห็นคนบ่มีหยังหักได้เว้าอยู่เว้านำหักบ่เห็นคน
เออนั่นก็มีเนาะ
อยากกินข้าว บ่เห็นไผบาดนี้ ตัวนี้ตัวสั้นนะอันนี้ของเฉพาะตัวเองเห็นอันนี้คือบ่อื่นเขาก็บ่เว้าเขาบ่เห็น
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ละไปเบิ่งเมืองบังบดกับพ่อเฒ่ามา ก็ละเลาะนาเข้าไปเบิ่งนาเพิ่นนำ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาเขา ไปย่างไปเบิ่งนำกัน
พวกนั้นเก็บ เฮ็ดเพียงนี้นี่
มา มันสิคนในเมี่ยงนี่มันยากคนในเมี่ยง น้องมันลึกมันอันนั้นเนาะ
โอ้น้ำ
นั่นแหละว่ามันคือบกไว้อยู่นะ
โอ้อยู่นะ
ยังไว้เนาะแดดมัน
พุ่นแล้วผมจะไปพูดไปพูดยังคนเพียงเรื่องแล้วว่ามันมีเขาไปเขาพุ่นอย่างไทยเอาเป็น เบิ่งพุ่นอย่างเนาะห่วยมานา
แดดฮ้อนขนาดนี้ มาเบิ่งนาเขา เขากำลังงามเลย
โอ้ไปผูกรักให้เขาหักเนาะ
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา เอามาไล่ตลอดเนาะ
โอ้น้ำไหลตลอด งามงาม
บ่ได้ได้นี่
โอ้ มันกระโดดออกมาเนาะ
ไปคือสิได้นี่ที่ลงน้ำเด้อสิมันสิเอาลงน้ำให้ บ่ลงน้ำ บ่ตายได้นี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นนี่ ฮะ
โอ้
ไปแล้ว
ไหลมาพี่ เออ
มันขึ้นมายัง จะถีบไว้ป้านี่
แล้วมันก็กระโดดออกมา โอ้ ไกลอยู่ได้นี่ คือเราฮอดละฮะ แดดก็แห้ง หลุม อันนี้ปลาคือสุกก่อนละ โอ้ ย่างไม่ทันเขาเลย น้องงู ไปไหนเด้อนี่
เล่าบ่ดูประวัติมัน อันเกี่ยวกับอันนี้ อันนี้เป็นหยัง
ที่มันเป็นวัง
เป็นวัง
ท่วมหัวพุ้น เป็นถ้ำ
ท่วมหัวเป็นถ้ำเลย
เป็นถ้ำแล้ว บัดนี้มันอยู่ท้ายเขาอื่นมันง่ายนี่ แล้วมันบ่เป็นวัง
โอ้
นี่บ่อนเด็กๆ เด็กน้อย ผู้เฒ่าผู้แก่ คนโบราณเขาว่าผีบังบด
ผีบังบดอาบน้ำอยู่นี่
เออ นี่บ้านเขา ผมไปอยู่
ไปอยู่หั้นบ้านเขา
แล้วจะมาท้ายเอาบ้าน มีไฮ่ มีเฮือน มีซาน มีเมือง
แต่บ่อนนี้บ่อนวังอาบน้ำเขาเจ้า
เออ บ่อนเขาเจ้าอาบน้ำ ที่มันแม่นห้วยว่าพี่ผู้ห้วยพวกแม่น
อันนี้บ่แม่นห้วย
บ่ แล้วมันลัดมาระหว่าง 20-30 ปีนี่ วังเขาเจ้าบ่อนอาบน้ำอาบใน บ่อนหาหน่อไม้หน่อตอกเขาเด้ แนวอยู่แนวกินเขาเจ้า บ่อนเขาเจ้าอยู่ว่าซั่นซะ
แม่นอยู่นี่
มันอยู่นี่ บ่อนมันแหละ
เออ แต่ว่าห้วยนี่มันมาใหม่ห้วยนี่
มาใหม่ หว่าง 30-40 ปีนี่ แต่กี้บ่ได้มี
อ๋อ มันตัดมาใหม่
มันตัดมาใหม่ห้วยนี่ เฮ็ดใหม่ เกิดใหม่ เป็นใหม่
ฮอดเถียงนาเรามั้งนี่ ย่างไกลขนาด ไปเบิ่ง เรามานอนนามื้อนี้ คือเรามีนอนถามเบิ่งเรา เนี่ยเวะ อันนี้จักแล้วหรือเปล่า
จักแล้ว ผู้จักอยู่โคมไฟผู้ก็มี
อ๋อ เอาไปใส่บัดนี้
ตาก
อ๋อ ตากให้มันแห้ง
ให้มันแห้งแล้วบัดนี้ แล้วจึงได้นับเป็นร้อย
สานเป็นหยังนี่ สาน
เป็นแนวมัดเข่านี่ได้เฮ็ดต่อ
อ๋อ มัดเข่า โดย อันนี้ก็เฮือนเป็นตานอนอยู่นะนี่ เย็นอยู่เนาะ
เออ เย็นอยู่แล้ว แต่เก่าบ่ค่าหลานนอนอยู่พี่แล้ว บ่ได้เมือ นี่ก็สวนผักสวนหญ้า เฮ็ดเบิดตัวแนวพอได้ซื้อได้จ่าย เอาไชมาจับไหมวิ ไชบ่หานน่ะ เจ้าบ่ได้มีคือข่อยได
เออ เจ้ามาจักจอกนี่
จักกระทันลงเอาน้ำ เอาไว้เอา
โอ้ย ฟวน
เอานอนพี่บ่เจ้า
บ่ เถียงอ้ายข่อยเนี่ย แล้วมันมาเลี้ยงงัวแล้วก็จักตอกข่อย โตข่อยเอา โตบ่เอา เพิ่นว่าให้เด้อ
โตเพิ่นมานะ มาจักแล้วอะ
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่ ธรรมชาติอันนี้
เอาไว้แกงบ่
แกงก็ได้ ต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ นี่กกโพธิ์ ผีป่าช้าเก่า
ผีป่าช้าเก่า เอา เจ้าบ่ย้านบ่
อ่ะ ย้านมันเพียง คอกไก่
คอกไก่
ฟาร์มไก่คันคือบ้านพระเจ้านะ
มันคือต่ำแท้
มันปล่อยบ่กินข้าวบ่ปล่อย
คอกไก่ เขาก็เฮ็ดน้อยๆ ไหน เบิ่งไก่อยู่ข้างใน กุ๊ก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  เออ หลายอยู่ได้นี่
ยัง 34 โต
34 โต เอาหยังให้มันกินนี่
ข้าวปลาย ชื่อเขา
อ๋อ ข้าวปลาย
บ่ได้ใช้หัวอาหารไหน
ฮอด
เคาะบ่ได้เลย
ยามเกือไก่แล้วเนาะ
เอามื้อหนึ่งสามเทื่อได้ข่อยเกือกัน
บ่กินหลายปานนั้นบ่
อ่ะ ของมันบ่ได้มีอาหารกิน บ่ได้ปล่อย ตัวนี้ที่กว่าหมู่ มันบ่มีหาง เอาของมันวางไว้รถ โอ้ นี่ตัวนี้เห็นแก
มันสิบ่ออกเนาะ
บ่ เอา ของมันนั่งตันประตูนี่สิใครนั่งตันประตูถ่ายรถ เออ เอาถ่ายเอา เออ นี่ ดึงมันจะกุ้มมา
ไก่ ไก่หลายเนาะ ไก่เนาะ
มัน บางนั้นมันอยากย่านแน่เด้
นี่เด้นี่ แม่นบ่
มันบ่มาบ่
ตัวนี้เลย
ได้สิไปบ้านหมู่เมืองแล้วบ้านนี้ กินข้าวง่ายเลย
คือนิ่งแท้ อ่ะ ยิ้มยิ้มยิ้ม
เออ คันนี้บ่ให้ คัน
โอ้ย
ถูกกันไว้ คันนี้บ่
เลียเลยเนาะ มันบ่ย้านคนเนาะ เจ้าก็บ่ย้านคนเนาะ งัวเจ้า หืม กินข้าวแล้วบ่ คือบ่ตอบ
เออ แม่นเบิดแล้วมื้อนี้อะ
เลี้ยงปันหมาเนาะ
ยังเจ้าแล้ว เจ้า 1,000 เจ้ากระชัง 1,000 เฮานี่ คือหมอเพิ่นผู้ว่านี่ เอาเรานอนอยู่เฮือน
เบิดเมืองเนี่ย หาข่อยนี่ยัง
เอาเราไปเชื่องไหน สามมื้อพุ่นจะเห็น เว้าบ่ได้ เอาไปเชื่องจนได้เสียหมู่คน คนบ้านหายังบ่เห็น
เฮิงบ่ได้
ก็ 5-6 ปีขึ้นหลัง
เอาใหม่ๆนี่
ใหม่ๆ ทันได้เหิงไหน
ไปอยู่ไสบัดนี้ ไปเฮ็ดอยู่ไสบัดนี้
ก็ได้หนองโกม กอไผ่กอเดียว ข้อยไปพาเจ้าไปเบิ่งกอไผ่กอเดียว
เออ
บ่อนเฮาไปหั้นแหล้ว ในข้อยพาเจ้าไปอยู่ปีกายนี่ก็ดี
เออ
นั่นกอไผ่กอเดียว
เอาเลย
คันเฮาสิเว้าแบบนี้ไปมัน
ตันแล้วได้ แบบบ่ให้ แปลว่าเพิ่นห้ามเนาะ
แบบมันยุ่มปากเหม็นนะ
แบบอัดว่าซั่นซะ นะฮะน่ะมีใหญ่ดำหนวดผู้ที่พี่แหละ อยู่หั่นนะ ของเขาไปคู่ปีสงกรานต์นะ เฮาละไป
ตกน้ำแล้วได้
เออ
ตอนนี้เฮาก็เดินทางกลับ
เมือเฮือน
เมือเฮือนลัด
โอ้
ตั้งแงงปุ๊บแล้วเฮาย่างไป
โอ้ย โอ้ น้ำเย็นขนาดนี้ น้ำใส
คือได้ไปซื้อทั้งแงงลาดทั้งแงงทอด
คักอยู่ได้เนาะ เฮ็ดเป็นคาเฟ่
เออ คักอยู่ ตกแลงกัน สงกรานต์ยังมาลิ้น พอดีลูกไผ่ลูกชายมาจากกรุงเทพฯ
เอาเนื้อมาย่างเนาะ
เอาเนื้อในข้าวกันแล้ว
กินเบียร์ลาวนี่ โอ้
เออ กับปลา ที่นี่วางนี่ก็ติดเครื่องขึ้นเครื่องหนึ่งนี่ก็ มันบ่ทันได้ขึ้นพ้นง่ายได้นะเอ้ย มันพ้นง่าย พ้นง่าย
โอ้ หอมผักขะแยงขนาด เด็ดหมดซื่อแกงหน่อไม้เบิ่งเด้เนาะ
เออ
คือละแซ่บ
นี่ก็น่ามาเลย เห็นแต่ในดาว เฮาก็บ่เคยเห็นแต่ในดาว เรายองให้เข้า แล้วเราหุง
หอม
หอม เราลงมากินข้าวต่อแล้ว